รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ พฤหัสราชาโชคเสริมพลังราศีธาตุลม มิถุน ตุล กุม ครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับก็มีช่วงท้ายคลิปนะครับมีไพ่ให้เลือกนะครับไพ่สวยทีเดียวนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับมาว่ากันที่มิถุนก่อนกันแล้วกันนะครับโอ้จังหวะตรงนี้เนี่ย พฤหัสนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิและเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะของท่านดังนั้นเนี่ยชัดๆเลยครับคู่ค้าคู่สัญญาคู่รักคู่ครองนะครับคู่ช่วยเหลือนะครับสารพัดคู่นะฮะที่จะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ระดมกันมาช่วยระดมกันมาดีนะฮะจังหวะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะฮะเพราะว่าพฤหัสเองก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เสียอะไรแล้วก็ยังมีความเป็นเกษตราธิบดีด้วยแต่พอเมื่อมีการย้ายนะฮะคราวนี้แล้วก็โอ้โห เรียกได้ว่า อะไรที่มันยังดูอึดๆอัดๆนะฮะอะไรที่มันยังดูเหมือนกับว่ายังไปได้ไม่เร็วเหมือนอย่างใจมันจะเริ่มชัดขึ้น ความช่วยเหลือมาเร็วความช่วยเหลือจะมาจากเรียกว่าโอ้โห มันไวอ่ะมันไวกว่ากันมากเพราะว่าความเป็นวราชาโชคนี่คือมันที่สุดแล้วจริงๆนะครับ นะก็ ตัวสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็มักจะได้ทำงานร่วมกับคู่นะฮะหรืออย่างน้อยที่สุดคู่ครองเนี่ยนะฮะก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นคนที่ช่วยเป็นคู่คิดนะฮะช่วยเป็นคู่แก้ปัญหานะครับนะจะเป็นมีโอกาสในลักษณะอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยยังมีคู่อื่นๆที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญาที่เรียกได้ว่าผูกพันกันมานานนะครับบางครั้งเนี่ยโอ้ถ้าเป็นคนทำมาค้าขายนะทำธุรกิจเนี่ยเรียกได้ว่าทำกันมาอย่างยาวนานยิ่งนะครับทำกันมาอย่างยาวนานยิ่งมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอาจจะมีการเลิกรากันไปบ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็วกกลับมาหากันอีกจนได้นะครับไม่รู้ก็หมายเรียกได้ว่าสร้างบุญกรรมร่วมกันมานะสุดท้ายก็จะได้กลับมาอยู่กลับมาร่วมด้วยกลับมาช่วยกัน ตลอด นะฮะ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับในจังหวะที่พฤหัสมาเป็นราชาโชคในคราวนี้เนี่ยนะฮะจะมีดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาร่วมช่วยกระตุ้นด้วยเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเรียกได้ว่าจะทำให้เกิดการขยับขยายไปสู่ ที่ใหม่ นะฮะอาจจะมีโอกาสใหม่สถานที่ใหม่นะครับทำให้เรียกได้ว่าจะมีจังหวะนะฮะที่จะได้โอกาสซึ่งคาดไม่ถึงนะครับคาดไม่ถึงเลยจริงๆแต่ก็คือได้จากคนที่มียศมีศักดิ์นะฮะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะซึ่งเรียกได้ว่ามีอำนาจนะครับเขาสามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายนะครับทำให้เกิดโอกาสหรือทำให้หมดโอกาสก็ได้นะครับจังหวะตรงนี้แหละเขาเกิดความพึงพอใจว่าเราต้องการให้เรามาอยู่ร่วมด้วยช่วยกันทำเป็นคู่ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับจังหวะนี้ ต้องโอนอ่อนผ่อนตามผู้ใหญ่ครับเขาให้ทำอะไรก็ทำอย่าไปขัดไปแย้งนะครับแล้วตัวท่านเองเนี่ยก็จะได้สมปรารถนานะฮะในสิ่งที่ท่านรอมานานจริงๆความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับโอ้ การที่จังหวะตรงนี้เนี่ยนะพฤหัสเดิมเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในภพอริอยู่คือพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพอริแล้วก็ภพสัจชะดังนั้นเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าจังหวะที่พฤหัสมีความเป็นอริเนี่ยก็เหมือนกับผู้ใหญ่ลองใจนะฮะผู้ใหญ่ให้แก้ปัญหาผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะทำให้อะไรต่างๆให้เรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมต้องเอาเรื่องเอาราวมาใส่ฉันเยอะแยะขนาดนี้หลายๆท่านตอนนี้เรียกว่าเกิดความอึดอัดคับข้องใจ นะฮะยิ่งจังหวะที่ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่นะฮะก็เรียกได้ว่ามีดาวศุกร์มาร่วมด้วยช่วยกันโอ้โหแทบจะไม่อยากอยู่กันแล้วทีเดียวนะครับไม่ว่าจะยังไง ขอให้อดทนอีกสักนิดครับเดี๋ยวจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นมากนะครับในช่วงต้นปีนี้เนี่ยดาวมันย้ายกันหลายดวงนะครับแล้วก็ดวงที่สำคัญก็คือพฤหัสนี่แหละนะพอย้ายมาอยู่เป็นราชาโชคตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ไอ้ บททดสอบสิ่งที่เรียกได้ว่าทำกันมาอย่างที่นี่ที่เรียกได้ว่า หลับหูหลับตาทำกันนะว่ากันเถอะไม่พอใจเหนื่อยใจอึดอัดใจสารพัดจะอะไรที่มันเอาไปบวกเข้าไปกับคำว่าใจแล้วมันไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ย นะฮะก็จะทำให้ตัวท่านเนี่ย ได้รับผลดีแล้วล่ะทีเนี้ยนะฮะเพราะว่าพอพฤหัสมาเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเนี่ยมาอยู่ในภพปัตตานีของท่านแล้วเนี่ยโอ้โหทีนี้เล็งลัคนาเลยความเป็นราชาโชคเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่า ท่านเองก็ยังบอกได้เลยคาดไม่ถึงอะคาดไม่ถึงไม่นึกว่าจะได้ด้วยซ้ำไปนะฮะไม่นึกว่าจะได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยมีแต่เรื่องมีแต่ราวมีแต่ความอึดอัดคับข้องใจนะฮะแต่พอเรียกได้ว่าเปลี่ยนภพ เปลี่ยนมาตรฐานนะฮะของดาวแล้วเนี่ยปุ๊บทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากดังนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับอดใจสักนิดอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรหรือขยับไปจากจุดที่ท่านอยู่นะครับเอาเถอะนะฮะเดี๋ยวเห็นเองอะว่ามันจะดีอะถ้าทนผ่านไปได้นะฮะถึงตอนจังหวะพฤหัสย้ายนะฮะโอ้ยคนละเรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ขอให้อดทนอีกสักหน่อยโอ้โหผมต้องบอกชาวลัคนาราศีตุลมาตลอดเลยนะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่ เรื่องราวต่างๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วเนี่ยมันเข้าขั้นที่คือท่านเองมักจะบอกเลยว่ามันทนไม่ได้มันจะไม่อยากอยู่แล้วอะไรทำนองนั้นนะเอานานะฮะอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวจริงๆนะฮะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะก็เรียกได้ว่า เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ถาวรอ่ะชัดเจนอ่ะเพราะว่าเล็งลัคนาเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยจุดเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าทำให้เกิดการคงที่ของเรื่องราวที่ตัวท่านจะต้องทำไปอีกยาวนานนะครับขอให้อดทนสักนิดหนึ่งนะอดทนสักนิดหนึ่งจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับโอ้โห บอกได้เลยนะครับว่า ในบรรดาทั้ง3ราศีทั้งหมดนี่ ท่านนี่เรียกว่าเหมือนแจ็คพอตจริงๆเลยนะฮะจังหวะที่พฤหัสมาเป็นราชาโชคข่าวนี้เนี่ยยังมีเสามาทับลัคนานะครับเป็นนรเกณฑ์อีกโอ้ได้องค์เกณฑ์นะครับผมดังนั้นเนี่ย ความเรียกได้ว่าความโชคดีเนี่ยนะฮะมันจะทวีไม่รู้กี่เท่าแต่ถ้าถามว่า เหนื่อยไหมก็คงจะเหนื่อยเอาเรื่องอยู่ฮะดูแล้วเนี่ยคือมันจะต้องได้ดิบได้ดีในหมู่การงานในหมู่สังคมที่ตัวท่านอยู่นั่นแหละนะฮะอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้รับหน้าที่อะไรต่างๆซึ่งแน่นอนครับมีเรื่องของผลประโยชน์ค่าตอบแทนอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือไม่ใช่ว่าเปลี่ยนยศเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเปลี่ยนหน้าที่แล้วตกลงได้เงินเท่าเดิมอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่มันต้องเป็นไอ้นั่นกว่านั้นนะครับคือดาว พฤหัสเนี่ยสำหรับตัวชาวลัคนาราศีกุมแล้วเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินแล้วก็ภพลาภผลโอ้น่าอิจฉาจริงๆเลยนะเป็นดาวที่แบบว่าไม่เป็นเจ้าเรือนภพเสียเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นจังหวะที่ดีเนี่ยแล้วมาตรฐานดีๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า คำว่าดีเลิศเนี่ยยังอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำไปนะครับนะอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันจะเป็นการดีในลักษณะที่เรียกได้ว่าตัวท่านเองเนี่ยโอ้โหแปลกใจอะว่าโอ้มันจะดีได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรทำนองนั้นดีจริงๆครับคราวนี้ดีจริงๆนะครับเพราะว่าในช่วงที่เรียกได้ว่าจังหวะเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเสาร์มันเป็นเจ้าเรือนภพวินาศเนาะแต่เขาไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยเขาก็เรียกได้ว่าทำให้ตัวท่านเองโอ้ได้เหน็ดได้เหนื่อยกันอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะกับเรื่องที่ท่านต้องกระวีกระวาดไปทำตรงนู้นกระวีกระวาดไปทำตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ให้การที่ตัวท่านเป็นคนที่ต้องทำตาม สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมองย้อนกลับมันก็เป็นผลดีนะเพราะว่าพอถึงจุดที่คนอื่นเขาไม่มีใครทำแล้วเขามองหาว่าตกลงใครเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดกับการที่จะต้องเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้เข้ามาอยู่ตรงตำแหน่งนี้และได้รับผลประโยชน์อันนี้มองมามองไปมองไปมองมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแต่ท่านนะครับมีแต่ท่านดังนั้นเนี่ยพอถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับการที่เสามาทับลัคนาเนี่ยถึงจะได้เป็นนารักเกณฑ์ก็จริงแต่ก็คงจะเรียกว่าก็เหนื่อยหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเอาเสาเขาก็เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นมิตรคู่มิตรใหญ่ของตัวท่านนะเข้ามาอยู่ในเรือนท่านด้วยดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาคงจะหางานมาให้ท่านทำอยู่มากทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้ ก็บอกได้เลยว่าคงต้องเตรียมทั้งกายเตรียมทั้งใจนะฮะสำหรับที่จะรับผลดีรับผลได้ในคราวนี้จริงๆครับก็แสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะ เสี่ยงทายไพ่แล้วนะครับมีคำถามหรือมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับเลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ เรามาลอง ตั้งจิตอธิษฐานนะครับผมเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับก็เรียกได้ว่าโอ้หลังจากผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับถึงจุดที่เรียกได้ว่ามาสู่จุดที่จะได้รับความเขาเรียกอะไร มีอะไรนุ่มๆฟูๆกอดแต่เขาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีช่วงที่เรียกได้ว่าจะผ่อนคลาย จะสบายใจแล้วนะครับอะไรต่างๆคงจะไม่ extreme ไม่หนักหนาเท่าเดิมแล้วล่ะนะครับมันก็โอ้โดนมาเยอะแล้วเนาะพอถึงจุดที่เราโดนมาเยอะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอ้าโดนมาเยอะแล้วถึงเวลาก็ต้องผ่อนผันให้เขาบ้างนะฮะมันก็จะเป็นจุดนี้แหละครับจุดนี้ก็เรียกได้ว่าจะได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบทำอะไรที่เรียกได้ว่าต้องการการใส่ใจนะครับบรรยากาศผ่อนคลายมากครับบรรยากาศผ่อนคลายมากทีเดียวนะครับอย่างน้อยที่สุดความสบายใจเกิดนะฮะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คงจะเรียกว่าเบาบางไปเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองนี้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับการที่เรียกได้ว่าเหมือนเราทำงานกงสีนะก็เรียกว่ามันมีต้นทุนมีอะไรต่างๆอยู่นะจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับการช่วยเหลือได้รับการเชิดชู ไม่เหนื่อยแล้วครับทีนี้ไม่เหนื่อยแล้วนะฮะความช่วยเหลือมีมานะครับดังนั้นอะไรที่เคยต้องโอ้ย ลำบากตากตำทำอยู่คนเดียวนะฮะทำไปคนอื่นเขาจะเห็นหัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยไม่ใช่ละมันจะเริ่มเปลี่ยนไปละนะฮะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปละนะครับจะกลายเป็นได้รับความช่วยเหลือได้รับการมองเห็นนะครับได้รับการโอบอุ้มนะครับจุดตรงนี้เนี่ยผมว่าท่านเองก็คงเคยคิดอยู่ว่ามันจะมาถึงหรือเปล่ามาถึงครับถึงนะฮะมาถึงจริงๆนะครับตรงนี้แล้วก็เรียกได้ว่า ครอบครัวมีความอบอุ่น นะฮะรอยยิ้มเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขาก็จะเห็นว่าตัวท่านเองก็เรียกได้ว่าได้รับความสำเร็จแล้วนะฮะก็จะมีความสบายอกสบายใจเกิดขึ้นกันในครอบครัวสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับก็ ท่านเองก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า มีอะไรใหม่มาไม่ได้เลยทีเดียวนะต้องที่เรียกว่าโอ้ฉันต้องได้ คนก่อน <laughs> ต้องได้รับก่อนนะต้องได้ทดลองก่อนได้มีก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะยอมรับครับว่าคงจะมีความสิ้นเปลืองบ้างนะครับในการที่จะต้อง ทดลองสิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆอะไรใหม่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้ตัวท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางความคิดกันเลยทีเดียวนะครับจุดที่เรียกได้ว่าจะใช้ประโยชน์จากการที่มีความเข้าใจมากกว่าคนอื่นมีความรู้มากกว่าคนอื่นในสิ่งต่างๆในแอเรียที่ตัวท่านเองเนี่ยดูแลอยู่เนี่ยก็คงจะมาถึงแล้วล่ะครับนะคือ ตัวท่านก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าได้ รับโอกาสในการที่มีประสบการณ์ก่อนนะดังนั้นเนี่ยพอถึงตรงนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่ตัวท่านได้ ทำมาเนี่ยก็จะเริ่มส่งผลแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วล่ะนะครับก็คงจะใช้มันเป็นประโยชน์ต่อไป สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่4นะครับก็ อะไรที่ยังเป็นปัญหาอยู่รุมเร้าอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ตัวท่านเป็นนักสู้จริงๆนะครับตัวท่านเป็นนักสู้จริงๆเรียกได้ว่าท่านไม่ถอยท่านไม่หนีนะครับการจัดการเรื่องราวหรือปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะยังเรียกได้ว่าไม่ใช่ จบหรือเสร็จอย่างรวดเร็วนักแต่ถ้าท่านพยายามที่จะต่อสู้กับมันแล้วก็ยังไม่ถอยหนีแล้วก็ผมเชื่อว่านะครับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่ลอยอยู่เนี่ยนะฮะมันจะต้องค่อยๆถูกกำจัดไปทีละอย่างสองอย่างนะครับในที่สุดมันก็จะค่อยๆหมดไปนะครับยอมรับว่ายังต้องเหนื่อยอยู่อีกสักพักหนึ่งครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่เป็นนักสู้ของตัวท่านเนี่ยท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคเอาชนะปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอนครับขอเป็นกำลังใจให้กับตัวท่านด้วยนะครับ สำหรับชาว ราศีธาตุลมนะฮะมิถุนตุลและกุมนะครับก็ จะได้รับผลดีนะครับจากการที่พฤหัสมาเป็นราชาโชคคราวนี้นะครับดีแตกต่างกันไปในเรื่องต่างๆเลยนะครับมิถุนเองก็จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูตุลเองก็จะได้เรียกว่าโอ้โหผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆมามากมายก็จะได้รับการคำชมชื่นชมและกุมเองก็จะได้รับโอกาสมากมีความเป็นณระเกณฑ์ด้วย